วันนี้เพิ่งได้มีเวลาอยู่บ้านนะครับผมก็ จะภารกิจ ประจำก็คือตื่นเช้าขึ้นมาก็แวะเยี่ยมชมบอนสีของเรานะฮะตามตู้ต่างๆนะครับผมแล้ว มาเปิดตู้ เมื่อเช้านี้มาเปิดตู้มาดู ฝักนะฮะฝักที่ผสมติดไปนะฮะสองฝักนะครับผมลูกไม้ของอะไรอ่ะ เออ ที่ผสมเองนะฮะมีฝักใหญ่กับฝักเล็กนะครับผมมีน้องคนหนึ่งที่แบบผสมพร้อมๆกันเขาก็ทักทักถามมาว่าพี่ ของพี่ฝัก แตกยังบอกว่าเออยังไม่ได้เปิดเลย หลายวันละ เดี๋ยวต้องไปเปิดดูซะหน่อย และ วันนี้นะฮะมาเปิดดูแล้วนะครับผม หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ โอ้โหไม่นึกเลยนะฮะว่า เราจะผสมดอกแล้วได้ฝักด้วย แล้วก็ได้เมล็ดด้วยจึงจึงจึง นี่ เนี่ยฝักแตกเลยดีนะที่ห่อไว้อะนะฮะ เนี่ยอุ้ยตื่นเต้นจังเลยต้นนี้ชื่อจำชื่อไม่ได้แล้วนะฮะแต่เป็น เอ่อ พ่อคือต้นนี้นะฮะพ่อคือต้นนี้ใช้เกสรของต้นนี้ผสมกับดอกของต้นนี้นะครับผมอุ้ยตื่นเต้นจังเลยแต่ทำไงต่ออ่ะอีกฝักที่ต้องลุ้นนะนะฝักนี้ฝักนี้จะเล็กหน่อย นะครับฝักนี้จะเล็กหน่อยไอ้ต้องเรียกไปปลูกปลูกได้เลยเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องถามผู้รู้หน่อยนะครับ ตื่นเต้นเรามาลุ้นกันต่อเดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับว่า เออหลังจากที่บี้เมล็ดออกมาและลงเพาะในถาดแล้วมันงอกออกมาหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับผม ก็หวังว่า จะดูดีมีสกุลนะฮะดูยุงยุงยุงดูดูไม่อายเลยไม่อายไม่เกรงใจกันบ้างเลยดูดูดูเลือดดูดูมันดูมันดูมัน เลี้ยงบอนนะยุงเยอะนะฮะ ตบซะเลยอุ้ยเลือดออกไอ้อดไล อืมโอเคดังนั้นเดี๋ยวไปลุ้นกันดีกว่าว่าจะเพาะยังไงจะบี้ยังไงแล้วก็จะปลูกยังไงแล้วจะงอกมาหน้าตายังไงบ้างนะสำหรับลูกไม้เมล็ด ถาดแรกของเรา